โครงการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำผ่านระบบการจัดการเมืองอย่างยั่งยืน เป็นโครงการที่ดำเนินการร่วมกันระหว่างองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรือ อบก.และโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำ Low Carbon City อย่างยั่งยืน
โครงการ พัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำผ่านระบบการจัดการเมืองอย่างยั่งยืนของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะครับก็ สืบเนื่องจากว่าตามบริบทของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยมี เป็นเมืองที่มีศักยภาพเป็นเมืองหลวงของ ภูมิภาคในแถบนี้นะครับรวมทั้งเป็นศูนย์กลางการค้าการลงทุนของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง นะครับซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยสี่สิบหกตารางกิโลเมตร มีประชากร ราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับแล้วก็มีเก้าสิบห้าชุมชน นอกจากนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเมืองศูนย์กลางการเศรษฐกิจเนี่ยก็มีประชากรแฝงร่วม หนึ่งเกือบ หนึ่งแสน คนนะครับ โดยเฉลี่ยก็มี ประชาชนนะครับที่เข้ามา ใช้พื้นที่ของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยตกเฉลี่ยวันละประมาณ สามแสน คนนะครับจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาด้าน ด้านปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่า คนมามากนะครับปริมาณขยะก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว จากสถิติที่จัดเก็บได้เนี่ยปริมาณขยะก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบถึงสองร้อย ตันต่อวันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ที่เป็นขยะที่เราได้นำไปกำจัดที่โรงงานไฟฟ้าขยะ นะครับตกเฉลี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยตันต่อวันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังเป็นเมืองที่ รองรับปริมาณน้ำเสียนะครับโดยมีปริมาณน้ำเสียทั้งเมืองเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร ต่อต่อต่อวันนะครับซึ่งในในเรื่องของน้ำเสียเนี่ยบ่อบำบัดน้ำเสียหรือโรงโรงงานปรับปรุงคุณภาพน้ำ ของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยสามารถ รับมือได้นะครับเนื่องจากว่า ปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นเพียงวันละประมาณ สี่หมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ย ยังยังน้อยกว่า ยังน้อยกว่าศักยภาพ โรงงานบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครขอนแก่นที่สามารถรับได้นะครับเนื่อง ประสิทธิภาพสูงสุดของโรงงานน้ำเสียที่สามารถบำบัดได้ของเทศบาลนครขอนแก่นตกอยู่ราววันละ วันละพัน ลูกบาศก์เมตร ต่อวันนะครับซึ่งก็ค่า เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องน้ำเสียของเมืองเนี่ยยังไม่ใช่ปัญหา ที่สำคัญมากนักนะครับปัญหาหลักจะอยู่ที่เรื่องของปริมาณขยะนะครับซึ่งดังปริมาณจำนวนดังที่เรียนมาแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังมี การเพิ่มขึ้นของ มลพิษทางอากาศนะครับทางอากาศทางเสียงทางฝุ่นละอองซึ่งก็เกิดจากระบบ อุตสาหกรรมนะครับเกิดจากระบบการคมนาคมขนส่งเกิดจากการกระทำของมนุษย์ ปัญหาเหล่านี้ทำให้เทศบาลนครขอนแก่นในตระหนัก นะครับว่าจากสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่เนี่ยมันได้เพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์หรือเพิ่ม ปริมาณก๊าซเรือนกระจกขึ้น ซึ่งเป็น กระทบต่อภาวะโลกร้อนแล้วก็ กระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ จัด ดูแลคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต ของพี่น้องประชาชนให้เกิดความสมดุลอย่างยิ่งก็ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ปัญหาภาวะโลกร้อนและก็ปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ได้จัดทำ โครงการต่างๆนะครับเพื่อที่จะหยุดยั้งการ การสร้างมลพิษทางอากาศมลพิษทาง ขยะนะครับแล้วหรือของเสียประเภทอื่นเนี่ยโดยได้รับการสนับสนุนจาก องค์การสหประชาชาติหรือกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกนะครับผ่าน องค์แล้วก็ร่วมมือกับองค์การบริหารจัดการ ก๊าซเรือนกระจกนะครับที่ ได้ดำเนินการมาโดยเทศบาลเนี่ยได้ดำเนินเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ยก็พัฒนามาสู่ พัฒนามาสู่โครงการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำผ่านระบบการจัดการเมืองอย่างยั่งยืนนะครับโดยการขับเคลื่อนผ่าน ผ่านกิจกรรมหลักผ่านยุทธศาสตร์ห้ายุทธศาสตร์นะครับก็คือยุทธศาสตร์สังคมแห่งต้นไม้ยุทธศาสตร์สังคมไร้มลพิษยุทธศาสตร์สร้าง สังคมพิชิตพลังงาน ยุทธศาสตร์ สังคมที่มีการบริโภคอย่างยั่งยืนแล้วก็ยุทธศาสตร์สร้างสังคมคนรุ่นใหม่หัวใจสีเขียวนะครับในประเด็นยุทธศาสตร์ที่หนึ่งนะครับคือยุทธศาสตร์สังคมแห่งต้นไม้นั้นก็ได้ขับเคลื่อนโครงการผ่านโครงการปลูกต้นไม้ในใจคนนะครับโดยมุ่งเน้น ให้มีการอนุรักษ์ ต้นไม้หวงแหนต้นไม้ในที่สาธารณะนะครับรวมทั้งที่ชุมชน ทั้งของส่วน ภาคราชการแล้วก็ส่วนของภาคเอกชนนะครับ มีการจัดกิจกรรมการอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ในสวนสาธารณะนะครับซึ่งมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ทดแทนเนี่ย ราว สี่พันสองร้อยแปดสิบ ต้นนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนเนี่ย เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนที่สาธารณะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไร่นะครับคิดเป็น คาร์บอนไดออกไซด์ ที่ต้นไม้กักเก็บได้เนี่ยก็ตกอยู่ราวเกือบ หนึ่งแสน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับก็เป็น การ พัฒนาโดยยึดยุทธศาสตร์สังคมแห่งต้นไม้นะครับนอกจากยุทธศาสตร์ที่หนึ่งก็คือยุทธศาสตร์สังคมแห่งต้นไม้โดยมุ่งปลูก รักษาต้นไม้แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็ยังขับเคลื่อนด้วยยุทธศาสตร์ที่สองก็คือยุทธศาสตร์สังคมไร้มลพิษนะครับในยุทธศาสตร์สังคมไร้มลพิษเนี่ยก็ มีการ ปลูกฝังจิตสำนึกนะครับรณรงค์ปริมาณจากจากสภาพขยะที่มากขึ้น นะครับเป็นเมืองมหานครเนี่ยเราก็จะมีเป้าหมายที่จะลดปริมาณขยะให้ลงได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ ไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะครับโดยการ ลดปริมาณขยะตั้งแต่ต้นทางก็คือลดปริมาณขยะตั้งแต่ครัวเรือนชุมชนนะครับได้ปริมาณขยะลดลงไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะครับแล้วก็มีการ จัดทำโครงการคัดแยกขยะนะครับในชุมชนในโรงเรียนนะครับโดยใช้ แนวคิดต่างๆที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยถือว่าขยะเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับขยะไม่ใช่เรื่องภาระของ ของเทศบาลแต่เพียงประการเดียวแต่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่ใกล้ชุมชนในการขับเคลื่อนการลดขยะโดยการคัดแยกขยะที่ต้นทางเนี่ยก็สามารถลดขยะได้ สามสิบห้านะครับกว่ากว่าสามสิบห้าตันต่อวันนะครับเป็นปริมาณขยะที่ลดลงต่อต่อวันนะครับแล้วก็สามารถที่จะลดคาร์บอนไดออกไซด์ลงถึงราว หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับนี่ก็คือกระบวนการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางนะครับนอกจากนั้นก็มี ยุทธศาสตร์ที่สามก็คือยุทธศาสตร์ สังคมพิชิตพลังงานอันนี้ก็จะเน้นให้พี่น้องประชาชนได้ ชุมชนได้ได้ลดการใช้พลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปานะครับซึ่งการใช้พลังงานที่มากขึ้นก็เท่ากับไปเพิ่มจำนวนคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มก๊าซเรือนกระจกที่มากขึ้นนะครับซึ่งในสังคม พิชิตพลังงานตามยุทธศาสตร์นี้นะครับก็จะมีการใช้นอกจากจะมีการลดการใช้พลังงานแล้วนะครับโดยการส่งเสริมมาตรการต่างๆเนี่ยก็ มีการใช้พลังงานทดแทนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์หรือการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากน้ำมันทอดซ้ำนะครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งที่ ในที่อาคารสาธารณะนะครับเช่นตลาดสดเทศบาลหนึ่งแล้วก็ที่ บึงทุ่งสร้างนะครับบึงทุ่งสร้างซึ่งถือว่าเป็นที่กำจัดน้ำเสียของเทศบาลเนี่ยเราก็ติดตั้งพลังงาน ทดแทนนะครับโดยระบบโซลาร์เซลล์นะครับซึ่ง ใน ในตลาดสดเทศบาลเนี่ยก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ราว เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับส่วนที่ บึงทุ่งสร้างนี่ก็สามารถลดค่าไฟได้ถึงเดือนละประมาณ หก พันสี่ร้อย บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้พลังงานทดแทนนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังขับเคลื่อน ด้วยยุทธศาสตร์ที่สี่ก็คือยุทธศาสตร์สังคม บริโภคอย่างยั่งยืนนะครับ ยุทธศาสตร์สังคมบริโภคอย่างยั่งยืนเนี่ยก็เน้นการที่ ให้ประชาชนนะครับได้บริโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อโลกในอนาคตนะครับ โดยกิจกรรมที่เราทำก็เป็นกิจกรรมตลาด ตลาดสีเขียวนะครับตลาดปลอดโฟมแล้วก็ มุ่งให้ครอบครัวเนี่ยรู้จักการใช้บริโภคอย่างยั่งยืนมาตั้งแต่ระดับครอบครัวนะครับโดยเน้นที่ให้ครอบครัวเนี่ยมี มีมีลักษณะอันพึงประสงค์ก็คือให้รู้จักการใช้ทรัพยากร อย่างคุ้มค่าอย่างประหยัดแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ให้ ครอบครัวนั้นดำเนินการนะครับเช่นการ เพิ่มพื้นที่สีเขียวในครัวเรือนการปลูกผักในครัวเรือนการ สร้างอาหารในครัวเรือนนะครับนอกนอกจากจะเป็นการลดการใช้พลังงานแล้วก็ยังเป็นการ สร้างความมั่นคงทางอาหาร ขจัดความอดอยากของ ของครัวเรือนเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่ง นะครับซึ่ง นอกจาก จะเป็นโครงการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยนะครับก็ ยังมีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่ห้าก็คือยุทธศาสตร์สร้างสังคม คนรุ่นใหม่หัวใจสีเขียวนะครับซึ่งการสร้างสังคมคนรุ่นใหม่หัวใจสีเขียวเนี่ยเราได้ปลูกฝังจิตสำนึกของลูกหลานเยาวชนมาตั้งแต่ในระดับชั้นก่อนอนุบาลก็คือระดับตั้งแต่ระดับประถมวัยไปจนถึงระดับประถมศึกษาเลยโดย สอดแทรกหลักสูตรการจัดการศึกษานะครับเข้าในหลักสูตรของโรงเรียนเทศบาลขอนแก่นทุกแห่ง ทั้งสิบเอ็ดโรงแล้วก็ใน ในศูนย์พัฒนาเล็กก็มีการเรียนการสอนนะครับให้ความรู้สร้างจิตสำนึกตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับให้มีความรู้ด้านการจัดการรักษาสิ่งแวดล้อมการ อนุรักษ์พลังงานการลดการใช้พลังงานการไม่ก่อให้เกิดพลังงานการไม่ก่อให้เกิดมลพิษนะครับ จน จนโรงเรียนที่ ในสังกัดของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยได้รับโรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียน Zero Waste นะครับทั้งในระดับผ่านเกณฑ์มาตรฐานและก็ในระดับ ชนะเลิศระดับประเทศก็ได้ได้รับรางวัลมาแล้วนะครับ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการ ก็มีการเชื่อมต่อนะครับก็มีการเชื่อมต่อขยายผล ไปสู่ภายนอกนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ทำโครงการนี้ไม่สร้างกระบวนการ ลดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็ตัวคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็จะสูงถึงราวหกแสนตันนะครับหกแสนตันแต่ จากการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆเนี่ย มีการวิเคราะห์ต่างๆก็คาดว่าจะสามารถลด เรือนกระจกนะครับหรือ ลงได้อยู่ที่ เก้าหมื่ สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับจากค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ หนึ่งแสนห้าร้อย เราก็จะทำได้ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะครับโดย กิจกรรมที่ดำเนินการนะครับก็จะขับเคลื่อนผ่านกิจกรรม หลักนะครับสี่กิจกรรมก็คือหนึ่งกิจกรรม สาม อาร์ เอส นะครับก็คือโครงการคน ขอนแก่นหัวใจไร้มลพิษโดยเน้นที่การ ลดการใช้ใช้ซ้ำนำมาใช้ใหม่นะครับในการแก้ไขปัญหาขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับแล้วก็มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และกิจกรรมที่สองก็คือกิจกรรมลดการใช้พลังงานแล้วก็การ ใช้พลังงานทดแทนนะครับในสถานที่ราชการของเทศบาลนะครับโดย มีการติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับหรือ solar rooftop ที่ตลาดเทศบาลหนึ่งแล้วก็จะติดตั้ง ที่ สถานที่ สาธารณะของเทศบาลเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นที่สายสูบน้ำบึงทุ่งสร้างนะครับนอกจากนั้นเราก็จะ มีการศึกษานะครับมีการเปลี่ยนพลังงานขยะเป็นพลังงานไฟฟ้า นะครับอันนี้ก็ดำเนินการไปแล้วหนึ่งแห่งนะครับก็ยังมีการศึกษาที่จะ พัฒนาไปสู่ระยะที่สองนะครับเนื่องจากว่าปริมาณขยะของ ของ มหานครขอนแก่นก็เพิ่มมากขึ้นแล้วยังต้องรองรับปริมาณขยะของเมืองที่อยู่รอบข้างด้วยนะครับและนอกจากนั้นก็มีการที่จะ นำผลการศึกษาจาก การเปลี่ยนระบบคมนาคมขนส่งเอกชนทั่วไปมาเป็นระบบขนส่งไฟฟ้ารางเบาหรือ แอล อาร์ ที ก็ดำเนินการไป แล้ว คืบหน้าพอสมควรนะครับซึ่ง หากมี ผู้บริหาร ชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่หรือมีสภาชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่การขับเคลื่อนกระบวนการเหล่านี้ก็จะดำเนินการได้โดยสะดวกต่อไปนะครับ ก็ เทศบาลนครขอนแก่นถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาด เป็นส่วนหนึ่งนะครับของภาคราชการที่ตั้งอยู่ในพื้นที่แต่เราก็ขับเคลื่อนกิจกรรมผ่านกิจกรรมผ่านยุทธศาสตร์ต่างๆด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นนะครับที่จะลดภาวะภาระภาเรือนลดคาร์บอนไดออกไซด์ลดก๊าซเรือนกระจกนะครับอันอันจะเป็นการลดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็เป้าหมายก็คือสร้างเมืองคาร์บอนต่ำหรือ low carbon city นะครับ เรามีแนวคิดว่าเราจะไม่ส่งเมืองที่บอบช้ำ เราจะไม่ส่งมอบโลกที่บอบช้ำไปสู่อนาคตลูกหลานในอนาคตนะครับเราจะ พัฒนาเมืองแต่เราจะไม่สร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมให้แก่ลูกหลานในอนาคตครับ